ที่เคยเจ๋งๆเด่นๆอย่างอังกฤษฝรั่งเศสก็ด้อยลงไปใช่ไหม แต่ประเทศที่เน้นข้อมูลข่าวสารเน้น ICT อย่างรัสเซียอเมริกา ญี่ปุ่นเยอรมันกับเด่นขึ้นมา เนี่ย เรื่องนาโนเทคโนโลยีอะไรต่างๆ เรื่องของ Internet of Things แต่พวกเราก็มีการทำอยู่ในโรงพยาบาลเราใช่ไหมแต่ Innovation กับ Inventor ไม่เหมือนกันนะ
ประชาสัมพันธ์นะคะ มาที่หน่วยงานน้องเขาก็เลยเอามาเสนอพี่ว่า น่าสนใจไหมพี่ก็อ่านดูเนื้อหานะคะโดยเฉพาะไอ้ที่ได้หน่วยกิตนะคะตั้ง 24.5 หน่วยกิตนะคะก็เป็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้หน่วยกิตเต็มในการที่จะต่อ ใบประกอบวิชาชีพนะคะ ท่านที่ยังไม่ได้มาอบรมนะไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหน้าทั้งหมดนะคะส่วนใหญ่ที่มาจะเป็นหัวหน้างานเนาะหัวหน้างานต่างๆนะคะก็จะได้นำความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะ เข้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้ก็กระแสของการที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งเป็นชำนาญการพิเศษก็จะเริ่มมาแล้วนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีจะได้พัฒนาน้องๆในหน่วยงานนะคะ
คือเห็นแค่หัวข้อยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอมาเห็นเนื้อในมันแต่ละวันว่ามีอะไรบ้างเนี่ยค่ะก็คือมันน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็พอเข้ามาเรียนจริงๆแล้วยิ่งยิ่งมากๆเลยค่ะคือสมควรที่จะมาซึ่งพอไป ได้เรียนแล้วเราก็ไปคุยกับพี่ที่โรงพยาบาลว่าเออน่าสนใจ น่าสนใจน่าจะส่งคนมาอีกเพื่อที่จะน้องๆได้มีประสบการณ์เหมือนเราได้นำไปใช้จริงในที่โรงพยาบาลค่ะ
พอเราเห็นหัวข้อแล้วเราก็สนใจค่ะ เพราะว่ามา 5 วัน แล้วก็ พอดูหัวข้อเสร็จปั๊บเนี่ยเรารู้เลยว่ามันสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ทางชีวิตการทำงานได้ แล้วก็เป็นหัวข้อที่เหมาะกับตำแหน่งของตัวเองด้วยค่ะ ก็ อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ฝ่ายการพยาบาล หรือว่าในระดับ ทีมบริหารผู้นำในระดับต่างๆนะคะ สามารถที่จะเข้ามาเรียน แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าในการบริหารงานเพื่อที่จะให้งานประสบผลสำเร็จ หรือว่าแม้แต่ชีวิตส่วนตัวประสบผลสำเร็จไปด้วยค่ะ
สิ่งที่ประทับใจคือท่านอาจารย์ให้การดูแลที่แบบใกล้ชิดมาก แล้วก็ท่านวิทยากรนี่ต้องถือว่าเป็นที่สุดของแต่ละสาขาแต่ละเรื่องที่ท่านให้เกียรติมาบรรยายมาสอนค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ ตอนนี้มีเป็นรุ่นแรกนะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งรุ่นที่2เนี่ยคืออยากให้ทุกท่านคือในหน่วยงานของโรงพยาบาลเรานะคะโดยเฉพาะรัฐบาลที่เรากำลังเริ่มประสบปัญหาหรือ หัวหน้าที่กำลังเพิ่งก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้า เราจะได้มีเทคนิคการสื่อสาร แล้วก็ทำยังไง หน่วยงานของเราถึงจะบรรลุผล ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนแล้วก็ของผู้บังคับบัญชาเราได้ ก็อยากให้มาในร่วมในโครงการนี้กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์กับเราสามารถเอาไปใช้จริงได้ค่ะ
ว่าทางมสธนะคะได้จัดอบรมที่เป็นประโยชน์กับผู้บริหารแล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะแล้วก็ได้ทุกประเด็นนะคะก็เลยอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆที่ผู้บริหารได้มาร่วมการอบรมแล้วก็เราได้ความรู้จากที่นี่มากค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าท่านอาจารย์แต่ละท่านนี่ก็คือมีความตั้งใจสูงนะคะที่ว่าจะให้ความรู้กับเรา ผู้เรียนก็มีความสุขไปด้วยนะคะแล้วก็ เป็นหัวข้อที่ว่าน่าเชิญชวน เพื่อนๆที่รับผิดชอบในงานด้านต่างๆแล้วก็ น้องๆที่อยู่ในเครือข่ายอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาก็น่าจะได้มาเรียนรู้เหมือนที่เราได้รับการเรียนรู้เนาะมันก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะถ้าสมมุติว่ามีโอกาสอย่างเงี้ยค่ะมัน เป็นแง่คิด กระบวนทัศน์ใหม่ที่ว่าเรานั้น ได้รับมาแล้วก็สามารถไปใช้ในงานก็คืออยากจะเชิญชวนน้องๆหรือว่ารุ่นต่อๆไปเนี่ยได้เกิดโครงการนี้แล้วก็ได้ ร่วม รับทราบรับรู้ในโครงการนี้แล้วก็ได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนเหมือนที่เราได้มาอย่างเงี้ยค่ะก็นับว่าเป็นโอกาสดีเนาะ ของการนำความรู้ที่ได้เนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ได้คิดว่าอย่างนั้นนะคะอยากเชิญชวนทุกท่านค่ะ
แมนที่จะเข้ามา แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพเห็นไหมคะนี่เครือข่ายแบบมาเรียน Leadership for Change กับอาจารย์นี่แหละนะคะ
19 รายการนั้นเนี่ยเป็นการ sign MOU กับ 5 สถาบัน ซึ่งอาจารย์ดรทัศนาในสมัยก่อนนู้นนะคะ น้องๆที่เรียนเวชปฏิบัติเนี่ยจะรู้ดีเลยในจุด
แล้วก็ส่วน Smart Ward เนี่ยเป็นการ key order ของแพทย์ผ่าน iPad แล้วก็ไม่มีกระดาษที่เป็นออเดอร์ค่ะอาจารย์
เห็นรายละเอียดของหลักสูตรการอบรมกระบวนทัศน์ใหม่ทางการพยาบาลแล้วก็รู้สึก ทึ่งมากครับเป็นหลักสูตรที่น่าจะสร้าง สิ่งที่ดีๆให้กับผู้ที่เข้ามาอบรมโดยเฉพาะผู้ที่เป็นหัวหน้า หรือผู้บริหารทางการพยาบาลนะฮะเพราะมีเนื้อหาสาระและรูปแบบวิธีการที่จะทำให้คนได้ปรับกระบวนทัศน์ปรับวิธีคิดต่างๆที่จะทำให้ พร้อมที่จะรับสู่การเปลี่ยนแปลงหรือที่เราเรียกกันว่า Thailand 4.0 เนี่ยครับนะฮะ แล้วก็ผมเองก็รู้สึกภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นวิทยากรหลักสูตรนี้แล้วก็ใช้เวลาในการเตรียมการ สำหรับการ เรียกว่าเป็นวิทยากร จะไม่ได้ใช่บรรยายอย่างเดียวฮะเพราะผู้ที่มาอบรมก็จะมีการทั้งฝึกปฏิบัติฝึกคิดได้อภิปรายได้สะท้อนนะความคิดเห็นอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์ที่เป็นมุมมองที่สำคัญสำคัญทางการพยาบาลครับก็ต้องเรียนไปทางผู้บริหารทางการพยาบาล แล้วก็ในทุกระดับนะฮะทั้งหัวหน้าพยาบาลหัวหน้าแผนกหัวหน้าตึกหรือรวมไปถึงผู้ปฏิบัติที่จะ พร้อมที่จะก้าวเข้ามาสู่การเป็นหัวหน้าหรือผู้บริหารทางการพยาบาลเนี่ยได้ สมัครมาอบรมนะครับ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเองไม่ได้คิด คือผมคิดว่าทางมหาวิทยาลัยเองไม่ได้คิดกำไรขาดทุน อย่างรุ่นแรกเนี่ยเรามีแค่ไม่กี่คนนะฮะ เพราะว่าการประชาสัมพันธ์เราอาจจะยังไปไม่ถึง แล้วก็อาจจะกระชั้นชิดนะฮะ แต่ว่าปกติเนี่ยมันต้องมีสัก 20-30 คนนะแต่นี่เรา 14 คน 15 คนเนี่ยเราก็ทำละ โดยต้องชื่นชมผู้บริหารของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชด้วยว่าเราไม่ได้คิดกำไรขาดทุน แต่เราอยากให้ เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์จริงๆ กับผู้เข้าอบรม ซึ่งจะส่งผลประโยชน์ที่ดีต่อประเทศชาติต่อประชาชน ที่จะได้รับการบริการจากหัวหน้าพยาบาล หรือผู้บริหารทางการพยาบาลที่ได้เข้ามาอบรมในการปรับกระบวนทัศน์ ปรับเปลี่ยน แนวคิดวิธีคิดต่างๆ เหล่านี้นะครับ
ค่ะอยากจะเรียนว่าหลักสูตรนี้ถึงแม้ว่าเป็นกระบวนทัศน์ใหม่ของผู้บริหารการพยาบาลนะคะ แต่เราเตรียมผู้ที่จะเป็นผู้บริหารการพยาบาลด้วยค่ะ แล้วผู้ที่เข้ามาอบรมในรุ่นนี้นะคะ รุ่นต่างๆเนี่ยก็จะมีผู้บริหารการพยาบาลในภาครัฐนะคะ ในระดับต่างๆ แล้วก็มีมาจากภาคเอกชนด้วยนะคะทำให้เราได้มีการแลกเปลี่ยนมุมมองที่กว้างขวางขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือสร้างเครือข่าย ขณะนี้รุ่นหนึ่งเขาจับกรุ๊ปไลน์กันแล้วนะคะ ค่ะ ตรงนี้เราก็ถือว่าไม่ได้จบเพียงในคอร์สนี้ แต่เขาสามารถที่จะ เรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ร่วมกัน เพื่อให้เกิดนวัตกรรมในการที่จะนำไปใช้นำสู่สุขภาวะของประชาชน วัตถุประสงค์ปลายทางที่สำคัญยิ่งของโครงการเลยค่ะ